ผมเชื่อครับว่าทุกคนคิดว่าฉันอยากได้แฟนที่ดี แต่ไม่ใช่ทุกคนครับที่คิดว่าฉันต้องการเป็นแฟนที่ดี ถ้าหากว่าถามถึงสเปคของแต่ละคนนะครับอยากได้แฟนนิสัยแบบไหน ที่ผมเคยเห็นเห็นมานะครับ ก็อยากได้แฟนที่ขยันทำมาหากิน รักครอบครัว ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เป็นคนมีความรับผิดชอบ รักสัตว์อะไรก็ว่าไปนะ สมมุตินะ คือทุกคนครับมีสเปคว่าโอ้ฉันต้องได้แบบนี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 ้ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ถ้าฉันได้คนคนนี้มาเป็นแฟน แต่ว่าคนส่วนมากครับคือไม่เคยกลับมาถามเลยว่า แล้วสิ่งที่ฉันเป็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการหรือเปล่ามันอาจจะฟังดูเจ็บนะครับ แต่ว่ามันคือความจริงที่คนเราเนี่ยมักจะมองข้ามไป มันถึงทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยครับไม่ได้แฟนแบบที่ตัวเองต้องการสักที นั่นก็เพราะว่าตัวเขายังไม่เป็นคนที่คนเหล่านั้นต้องการไงครับ คุณฟังคำนี้ไว้ดีนะครับว่าคนเราครับมักจะได้สิ่งที่คู่ควรกับเราเสมอยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเป็นคนขยันทำงาน เป็นคนพัฒนาความคิดในเรื่องของการงานเสมอ หาไอเดียใหม่ๆตลอด หา connection ใหม่ๆตลอด คำถามคือถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการงานมากแค่ไหนครับ ถ้าหากเทียบกับอีกคนหนึ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามเลย แน่นอนว่าคุณก็มีมากกว่าเขา ต่อให้คุณเจองานที่มันไม่ดี แต่เมื่อคุณรู้ว่าศักยภาพอย่างคุณเนี่ยมีคนต้องการมากพอ งานนี้ยังไม่ใช่ ฉันก็ต้องไปหางานใหม่ที่มันคู่ควรกับศักยภาพของฉัน คุณก็จะไปไง เพราะคุณรู้ว่าคนต้องการคนที่มีศักยภาพแบบคุณ คุณไม่ใช่คนที่แค่อยากรวย และก็อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ทำอะไร นี่คือเรื่องของการงานครับ คุณเห็นภาพไหม เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันครับ คุณก็จะคู่ควรในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบ ไม่เอาไหน ติดอบายมุข คุณก็จะเจอคนประมาณนั้นแหละ เข้ามาล้อมรอบในชีวิตคุณ เพราะมันคงจะเป็นไปยากมากครับว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลย แต่เพื่อนคุณทุกคนเป็นคนมีวินัย มีระเบียบในชีวิต มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง คุณจะคบกับเขาไม่ได้ครับ หรือแม้แต่เขาเป็นแฟนคุณ คุณจะไม่สามารถอยู่กับเขาได้ เพราะว่าคุณก็จะทนเขาไม่ได้ เขาก็จะทนคุณไม่ได้ เพราะมันคือคำว่าศีลไม่เสมอกันไงครับ มันถึงทำให้ไปกันไม่รอด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากเจอแฟนในสเปคในแบบที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณควรทำลำดับแรกไม่ใช่การออกไปหาคนเหล่านั้นครับ แต่คือการกลับมามองตัวเองว่าเราคู่ควรกับคนแบบนั้นแล้วหรือยัง คุณลองจำลองภาพจากมุมมองของคนที่คุณต้องการสิว่าคนแบบนี้เขาอยากได้คนแบบไหนเป็นแฟน แน่นอนครับว่ามันก็ต้องเป็นคนที่มีนิสัยวิธีคิดทัศนคติแบบเดียวกันกับเขา คุณก็ต้องเป็นแบบนั้นครับงั้นกลับมาที่ตัวเองโฟกัสเลยว่าฉันต้องเป็นแบบไหน คนเหล่านั้นถึงจะต้องการฉัน จริงๆพูดเหมือนง่ายเนาะแต่ในความเป็นจริงคือมันมันไม่ง่ายเลยครับกับการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะส่งผลดีต่อชีวิตคุณมากครับถ้าหากว่าคุณตั้งใจที่จะทำมัน และคุณทำมันได้แน่นอน ถ้าหากว่าคุณมีความตั้งใจจริงๆ แต่มันต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกคือการเริ่มจากตัวเอง ไม่ใช่เริ่มจากการที่เราไปหาคนอื่นมา แต่คุณรักษาเขาไว้ไม่ได้ คือคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาเป๊ะๆก็ได้นะครับ คุณแค่มีคะแนนรวมของตัวเองให้มันดีมากพอ ว่าของดีของคุณเนี่ยมีระดับนี้ของดีของเขามีระดับประมาณนี้ คือมันใกล้เคียงกันโอเคมันไปกันได้ แต่ถ้าของดีของคุณมีเท่านี้ แล้วของดีของเขามีเท่านี้เลยเงี้ยคือมันห่างกันเยอะเกินไป มันก็ไปไม่ได้ คะแนนรวมอะครับทุกอย่างมันต้องแบบสูสีกัน เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งเรื่องธุรกิจ คุณอาจจะเป็นคนที่มารยาทดีวางตัวดี แต่ในระดับที่เท่าๆกับที่เขาเก่งเรื่องธุรกิจ เห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเดียวกัน แต่มันเป็นเรื่องของคะแนนรวมที่มันดูแล้วมันเหมาะสมกัน ซึ่งเนี่ยคุณต้องสะสมมันให้มากพอ แต่ก็จะมีหลายคนครับที่พูดว่าอ๋อแล้วฉันก็เป็นคนดีนะ แต่ว่าทำไมอ่ะฉันยังเจอคนแย่ๆอยู่เลยอ่ะผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่คุณเป็นคนดีครับมันไม่ได้แปลว่าโลกจะโยนทุกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณครับธรรมชาติและการทำงานของโลกใบนี้ครับมันก็คือการที่มันจะโยนทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณดีๆบ้างแย่ๆบ้างเฉยๆบ้างแต่ว่ามันโยนมาเพื่อให้เราคัดสรรครับซึ่งความดีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เราคัดสรรได้มันต้องเป็นความดีที่มาควบคู่กับปัญญาด้วยมันถึงทำให้เราเนี่ยสามารถคัดสรรได้สมมุติแบบนี้แล้วกันครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยมากเลยแต่บังเอิญบังเอิญคุณไปเจอคนที่เจ้าชู้นอกใจขี้โกหกโลกอะครับเหวี่ยงสิ่งนี้มาเจอคุณคำถามคือคุณสามารถเลือกได้ไหมว่าคุณจะเอาเขาอยู่ต่อหรือว่าคุณจะปล่อยให้เขาไปเจอคนที่เหมือนเหมือนกับเขาแน่นอนว่าคุณก็เลือกได้ถูกไหมแต่เวลาเราเลือกเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้ความดีในการเลือกแต่เราต้องใช้สติปัญญาในการเลือกครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันผิดนะความดีของคุณที่คุณมีเนี่ยมันดีอยู่แล้วซึ่งมันทำให้คุณมีโอกาสเจอคนดีได้มากขึ้นแน่นอนแต่บางครั้งโลกมันก็ไม่ยุติธรรมขนาดนั้นคุณจำเป็นต้องใช้สติปัญญาในการทำให้คุณเนี่ยตัดคนที่ไม่ใช่ออกเพื่อให้เจอคนที่ใช่ได้เร็วมากขึ้นด้วยอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราจะได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรเสมอซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ดีพร้อมมีสติปัญญามากพอคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควรอย่างแน่นอนและสิ่งที่ผมพูดนี้ไม่ว่าจะเป็นใครเกิดมาแบบไหนฐานะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไม่เกี่ยวเลยครับเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับและเราทุกคนจะเจอคนที่คู่ควรกับเราแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ